ส่วนประกอบในการทำแกงเขียวหวานไก่มีดังนี้ครับ หนึ่งครับ อกไก่ ปีกไก่และก็น่องไก่นะครับ สามอย่างเลยครับ ผมใช้วันนี้นะครับ รวมกันนะครับ ก็มี เท้าไก่นะครับ แล้วก็ก้อนเลือดไก่นะครับ มะเขือเปราะครับ มะเขือพวงครับ ใบโหระพานะครับ พริกแกงเขียวหวานครับ ขีดครึ่งนะครับ แล้วก็ผมใช้พริกแกงแดงอีกครึ่งขีดนะครับ ผสมกันครับ กะทินะครับ หนึ่งกล่องนะครับ น้ำปลาครับ น้ำตาลปี๊บนะครับ นำไก่ทั้งหมดมาล้างนะครับ โดยใส่เกลือนะครับ เพื่อล้างกลิ่นคาวของไก่นะครับ ใส่ไปเลยครับ เกลือ นำเลือด มาหั่นก่อนนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วนำ ก้อนเลือดไก่นะครับ มาลวก ประมาณห้านาทีนะครับ ครบห้านาทีแล้วก็ตักออกมาพักไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ นำตีนไก่มาต้มนะครับ ประมาณสามสิบนาทีนะครับ เพื่อให้ตีนไก่เปื่อยนะครับ กินจะได้ง่ายๆนะครับ ระหว่างที่รอต้มเท้าไก่ เปื่อยนะครับ เราก็ นำผักมาล้างให้สะอาดก่อนนะครับ แล้ว เตรียมผักเลยครับ เมื่อล้างผักเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำน้ำมาใส่ถ้วยนะครับ แล้วใส่เกลือลงไปครับ เพียงเล็กน้อยนะครับ เตรียมหั่นมะเขือเปราะนะครับ หั่นเสร็จนะครับ ใส่น้ำเกลือนะครับ เมื่อตีนไก่สุกแล้วนะครับนำมาพักไว้ก่อนเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับตั้งไฟอ่อนๆนะครับ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ เล็กน้อยนะครับ พริกแกงมาใส่เลยครับ ผัดพริกแกงจนหอมนะครับแล้วก็ใส่กะทิลงไปนะครับนิดนึงนะครับ ผัดจนให้กะทิแตกมันเลยนะครับ เข้ากับพริกแกงนะครับ พริกแกงแตกมันแล้วนะครับ ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยนะครับ แล้วคนให้เข้ากันนะครับ คนจนเนื้อไก่สุกเลยนะครับ เมื่อไก่เริ่มสุกนะครับ เติมกะทิไปจนหมดเลยครับ พอน้ำเริ่มเดือดนะครับใส่ตีนไก่ลงไปเลยครับ ตามด้วย ก้อนเลือดไก่นะครับ แล้วก็คนครับ ต่อไปนะครับใส่มะเขือ ลงไปเลยนะครับ ตามด้วยมะเขือพวงนะครับใส่ลงไปนะครับ เมื่อมะเขือสุกแล้วนะครับใส่ใบมะกรูดลงไปเลยครับ ตามด้วยพริกแดงนะครับเพิ่มสีสันหน่อยนะครับ แล้วเราจะมาปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับ ใส่ไปเลยครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะครับใส่ไปเลยครับ จากนั้นก็ชิมนะครับดูซิว่ารสชาติเป็นไงครับ ถ้าไม่ถึงก็เติมได้นะครับเครื่องปรุงนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูแกงเขียวหวานไก่นะครับ กินกับข้าวสวยหรือ ขนมจีน ร้อนๆก็ได้นะครับ อย่าลืม ติดตามกดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณครับ